เรียนในเรื่องของ ชนิดของคำใน
สวัสดีค่ะน้องๆนักเรียนโรงเรียนอนุบาล sriaranyothai ทุกๆคนนะคะ มาพบกับพี่ฟอร์จูนกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ฟอร์จูนกำลังเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมค่ะ น้องๆรู้ไหมคะว่าตอนนี้พี่ฟอร์จูนกำลังเรียนอยู่ เวลาที่พี่ฟอร์จูนเรียนพี่ฟอร์จูนจะนึกถึง บทอาขยานบทหลักของช่วงชั้นที่ 1ในบท เด็กน้อยตลอดเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราเรียน มันจะทำให้เรารู้วิชาค่ะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่ฟอร์จูนจะท่องให้น้องๆฟังเองค่ะ พร้อมกันหรือยังคะงั้นมาฟังกันเลยค่ะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยอีกเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชาเป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถาน เพราะการเรียนจงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรมัน ขยันเอ่ยจบแล้วค่ะ น้องๆคะพี่ฟอร์จูนขอฝากให้น้องๆอย่าลืมไปฝึกท่องตามที่พี่ฟอร์จูนท่องให้น้องๆฟังด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนด้วยนะคะสู้ๆค่ะบ๊ายบายพี่ฟอร์จูนขอไปเรียนก่อนนะคะเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนๆ
คำที่จะพูดถึงก็คือคำอะไรนะลูกคำนามคำสรรพนามนะคะอ่ะไปดูเนื้อเพลงกัน อ่านเนื้อเพลงก่อนค่ะ พร้อมกัน ชื่อเพลงคำนามคำสรรพนามเอาอ่านเนื้อเพลง
พวกเราจงมา สนุกเฮฮาเพลินเพลง เราต้องร้องเพลงกันให้คืนเพลงยินดี เรื่องของคำนามอย่างมัวชักช้ารอรี ซึ่งเป็นคำที่ เรียกชื่อกันไป ชื่อคนชื่อสัตว์สิ่งของสถานที่ไป การความนำหน้าไง อาการนามนั่นเอง อีกพวกหนึ่งคือ นามรวมหมู่ควรจำ เหล่าพวกฝูงนั้น อยู่ข้างหน้าอย่าเปลี่ยน